จากรายงานทางวิทยาศาสตร์พบว่าปี สองพันเจ็ดสิบ โลกจะร้อนเกินกว่ามนุษย์จะอยู่อาศัย คน Gen S เท่านั้นที่จะช่วยโลกใบนี้ได้
ผมถูกมอบหมายให้หาคำตอบ ว่าคน Gen S คือใคร และนี่คือเรื่องราวการค้นหาคำตอบของผม พ่อยืมคอมนะครับ ใครรู้บ้างว่า Gen S คือใคร ไม่รู้อ่ะ ใครรู้บ้างครับว่า Gen S คือใครลองคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ
เฮ้ย ตัวแสบ กินให้หมดนะ กลางคืนก็ไม่รู้จักนอน
Gen S คือใคร พี่ครับเอานมสดเย็นแก้วหนึ่งครับ
น้ำสดเย็นได้แล้ว
ขอบคุณครับ Gen S เหรอ
วิ ลองลองลองอันนี้ลองอันนี้
ตัวนี้ดูน่ะ
Gen S
เฉดแนตี้ สองพัน วาย ทู เค มาก
เอาอันนี้ โอ้
แอะอย่าลืมถอดปลั๊กทีวีด้วยนะ
Gen S Gen S เฮ้ย
กินให้หมดนะ
นี่แหละ Gen S นี่ก็ Gen S
อย่าลืมถอดปลั๊กทีวีด้วย
นี่ก็ Gen S เพราะ Gen S มันไม่ใช่แค่ Generation มันเป็นยิ่งกว่าเรื่องของวัย มันคือไลฟ์สไตล์ที่จะ generate sustainability ไลฟ์สไตล์ที่จะช่วยให้โลกยั่งยืน นิวตันบอกไว้ หากเราจะไปข้างหน้า ต้องทิ้งบางสิ่งบางอย่างไว้ข้างหลัง แต่ผมคิดว่าเราเริ่มง่ายๆ ที่ทิ้งขยะให้ถูกถังดีกว่าครับ เย้ ไม่ว่าจะหันไปทางไหน ก็มีวิธีการที่เราสามารถดูแลโลกใบนี้ไปด้วยกันได้ รู้ไหม ทำไมผมถึงรับงานนี้ ทำไมต้องเป็นผม
เพราะพวกพี่ เชื่อในอนาคต
ตอนนี้ผมเชื่อแล้วว่า โลกที่ยั่งยืนเกิดขึ้นได้จากทุกคน ทุกคนคืออนาคต คือ Generation Sustainability
Gen S คนเจนใหม่หัวใจยั่งยืน มาร่วมค้นหาความเป็น Gen S ในตัวคุณได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี ซี เจน เอส ดอท คอม
จี ซี Chemistry for Better Living.